สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่เอฟซีแฟนช่องเจ้อุ๊พาเฮ็งทุกทุกท่านเนาะค่ะ มาพ้อกันช่วงค่ำๆ เนาะค่ะ ก่อนวันหวยออก 1 วันเนาะค่ะ วันที่ 15 ไหมค่ะ ต่างคนต่างยาก ต่างคนต่างไป ต่างคนต่างบ่เห็นกันเนาะค่ะ ยากยากค่ะ เพิ่นคาดำไฮ่ดำนาหลกกล้าเนาะค่ะ เพิ่นกำลังคุ้มๆ อยู่แหมค่ะ เจ้อุ๊ก็เลยนี่ล่ะ สิได้พาคุณพ่อคุณแม่เอฟซีทุกๆ ท่านมาตามแนวทางของคุณตามูลกับคุณแม่นวลเนาะค่ะ คุณตามูลงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ เพิ่นให้ 74 78 นี่ค่ะ มันไปออกเลขท้ายหมดเลยแหมค่ะ สำหรับงวดนี้ เพิ่นฝันดีหรือยัง ปู่ย่ามาหาเพิ่นหรือยังเนาะค่ะ เฮากะสิได้ไปตามพร้อมๆ กันเนาะค่ะ ว่าเพิ่นฝันหรือยัง หรือเพิ่นได้โตใด หรือเพิ่นบ่ฝันจั่งใดกะไปติดตามพร้อมๆ กันค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อค่ะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะ เอาค่ะ ไปพ้อกันกับคุณตามูลค่ะ ว่าหั้นย่างมาบ่เห็นเพิ่น เหลียวไปไกลๆ พุ้น เพิ่นอยู่ตะกร้าไกลๆ พุ้นแหมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณตามูล
โอ้ย ยาก
โอ้ย มารบกวนยามเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะค่ะ
ยาก หลก
หลกกล้า ยากคักยากแน่แม่นบ่
กำลังดำนา
ค่ะ
อีกจักสองสามมื้อก็แล้วดอก เนาะ ค่อยอดไปนี่ละ
ค่ะ มาสู่เที่ยวกะมือเป็นระวิงเลยยากนำจักตอกเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ <coughs> โอ้ย เจ้อุ๊จามค่ะ ขอโทษขออภัยค่ะ
ฝนก็
โอ้ย
ฝนก็บ่ลืดตืดเท่าฝนดีปีนี้
ค่ะ
เออคงสิคืออยู่ดอก
ค่ะ
กล้าก็งาม
หลกกล้าบ่ได้อยู่ได้เซาแหมค่ะ พู้นอยู่ไกลๆ เจ้อุ๊ก็ฮ้องเอิ้นเพิ่นมาเนาะ เพราะว่าเฮาก็อยากมาตามให้คุณพ่อคุณแม่
เออ
เพราะว่าเลขเพิ่นเข้าหมดซุงวดค่ะ คันว่าเลขวิ่งเนาะ
งวดเบิ่งหนึ่งหั่น เอฟซีถืกนำบ่ เพิ่นถืกบ่ อัน 503 น่ะ ของยายนวลเข้าอยู่เด้ 503
บ่
แม่นวลเพิ่นได้อยู่เด้ โค้งสุดท้าย
ของอันคุณแม่นวลเข้าบ่
ของแม่นวลเข้าเด้
บุ้ย สามตัวเลยบ่
เออ เข้า 503 แต่ว่าโค้งสุดท้ายเพิ่นค่อยได้เด้ มื้อสุดท้ายเด้ มื้อเลขสิออก มื้อหวยสิออก
โอ้ มื้อสุดท้ายบ่ได้มาหั่นเด้
มื้อหวยสิออก ยามมื้อเช้า
หั่นล่ะ เฮาบ่ได้ตาม
เออ เพิ่นได้
เฮาบ่ได้ตามแบบโค้งสุดท้ายแหมค่ะ เนาะ เอาบาดที่นี่นะ ฝันบ่ค่ะงวด
ฝัน ฝันแล้วบาดนี้
ฝันบ่
เออ ปู่ก็เอาล่ะ ปู่ดำเพิ่นมาหา
โอ้ บาดนี้ปู่บ่มา บาด
เออ ปู่มา เพิ่นพาไปหักหน่อไม้แหม ได้หน่อไม้ เทิงบอกเอาบักโม่ แตงโม แต่เพิ่นให้สี่หน่วยหนึ่งเด้ งวดนี้ นี่แตงโมเอาไปโลดสี่หน่วยว่าซั่น
เอาบักแตงโมให้
เออ
เที่ยวก่อนนี่คือไปเห็นสวนบักแตงโม
สวนบักแตงโม บัดนี้เพิ่นเอาให้
บัดนี้แม่นเอาให้
แม่นเอาให้
แต่กี้มีแต่ได้นับบักแตงโม
แต่ได้นับ บัดนี้เพิ่นเอาให้สี่
เพิ่นเอาให้เลย
เออ
สี่หน่วย
สี่หน่วย
บุ้ย ให้หลาย
ยังว่าเด่น 40 โลดบัดนี้เอา
แน่ เด่น 40
เออ 40 เลย
จังได๋คือเว้าคัก
บ่ล่างก็บน เอาเท่านี้ มีสองตัวเท่านี้ บ่มีหยังอีกเลย
บ่มีอีกเลย
บ่ คิดว่าเป็นไปจังซั่นทั่วไปอยู่นี่ ให้มันได้คือได้
ฝนก็ตกพี่น้อง
งวดนี้ล่ะ เอา ตัวเด่นนี่คือเด่นศูนย์
วิ่งศูนย์
เออ วิ่งศูนย์ ไปวิ่งศูนย์
แต่ว่าเรื่องวิ่งนี่บ่เคยพลาดอีหลี ของคุณตาเนาะ
บ่พลาด เออ
โอ้ย ฝนตกห้ามเฮาแล้ว เฮาสิบ่ได้ไปพุ่นบ่เปียก
เลขนี่วิ่งศูนย์โลดวิ่ง โอ้ ไปพุ่นสิเห็นหุงบ่
พุ่นบ่
มันสิเห็นหุงบ่
ค่ะ ฝนกำลังไล่เจ้อุแหมค่ะ
นั่นก็ไปตั้งอยู่พุ่น
อ๋อ เนาะ
เข้าไปในฮ่ม
เอา ขอย้ำหม่องย้ายหม่องแหน่เด้อค่ะ
ฝน
เออ ฝนตกค่ะ ฝนตกไล่แล้วค่ะ
<laughs> ย้ำงวดนี้ล่ะ แม่น เพราะว่ามั่นใจ มั่นใจ 100 เปอร์เซ็นต์บัดนี้ เด่น เด่นเลยศูนย์น่ะ วิ่งศูนย์ ผู้ใดอยากได้เงินน่ะ
บ่
เออ วิ่งศูนย์เลย
เดี๋ยวๆ โอ้ย เปียกพี่น้อง กระดาษเจ้อุเปียกค่ะ หยดปอกแป๊กปอกแป๊ก
เด่น เด่นศูนย์น่ะนะ เดี๋ยวเด้อ คือแน่น หนักแน่นศูนย์เลขต้องมีศูนย์
เดี๋ยวเด้อค่ะ งวดนี้มีศูนย์ติบ่
มีศูนย์
มั่นใจศูนย์บ่ค่ะ
อันวิ่งก็ให้เอฟซีวิ่งศูนย์
วิ่งศูนย์
เออ
ศูนย์กับสี่ก็มา
เนี่ย
นี่
อ๋อ
เจ็ดก็มา
มัน 740 เนาะยายเนาะ
740
เลขคันสิเรียนสามตัวนี่
วันที่ 16 มือก็วางไม่ได้ มันก็เลยเขียนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ คุณพ่อคุณแม่
แต่ว่าเลขนี่ <coughs> บางทีเฮาก็เป็นให้เป็นแนวทางซื่อดอก แต่ว่าเฮาก็บ่มั่นอกมั่นใจแบบว่าคักๆ ขายนาขายไร่ไปซื้อไปหยังดอก เฮาก็เสี่ยงดวงเบิ่ง บางทีมันก็ถืก บางทีมันก็บ่ถืก แต่ว่าส่วนมากหลังๆ จากนี้มานี่มันถืกมาสู่งวดอยู่
ค่ะ
เออ มันได้มาสู่งวดอยู่ แต่ว่าบ่ได้หลายดอก
วิ่งศูนย์เนาะ เน้นบนเน้นล่างบ่ หรือศูนย์จักสิมาทางใด
จักสิมาทางใด บ่บนกับล่างนี่แหละ จักสิมาทางใด
โอ้ สองอย่าง จับคู่เด้อค่ะ คุณตา
จับคู่คือ 40 70 เออ เอา 40 กับ 70
40 40นี่คือบักแตงโม4หน่วยเนาะ
4หน่วย
ปู่เป็นผู้เอาให้บ่
70 นี่คือหน่อไม้ปู่เพิ่นผู้ให้
สิบ่เป็นเก้าบ่ปู่นี่
7 จัก 7นี่คือหน่อไม้
หรือแปด
เพราะว่าเพิ่นบอกเอาหน่อไม้พร้อมจังซี่นะ
หน่อไม้เป็นหนึ่งบ่
เป็น 7เด้หน่อไม้เป็น7
หน่อไม้เป็นเจ็ดบ่
หน่อไม้นี่มันเป็น7
โอ้ แม่นบ่
ส่วนมากมันเป็น7
โอ้
7ตัวปอกออกมีแต่เกล็ดตะกับ
70 บ่
<laughs>
คันสามตัวตัวเอาตัวใดก่อนตาคุณตา
740
บู หางเดียวเลยแม่นบ่
หางเดียวเท่านี้ คือ740หางเดียว เอาเท่านี้ละเลขตามุ่นน่ะ
ค่ะ
คือให้เท่านี้
ระหว่าง 40กับ70นี่หนักไปทางใดให้พันตัวใด
หนักไปทาง 40
40เนาะ
หนักไปทาง40
40ติ
มาบัดนี้แล้วไป
เอา
ใช่ล่ะยายโอ้ย
เดี๋ยวให้ถามดู ไปจังไหนคือได้ไปพ้อปู่ปู่พาไปไสคือได้ไปได้เอาบักแตงโมมาให้กัน
<coughs> ฝันจักเพิ่นพาไปไสอยู่
ไปกับเพิ่นน่ะ
อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่ไสบุก็บ่รู้คือกันอยู่ป่าหน่อไม้หน่อไหลพุ่นล่ะ
โอ้เพิ่นพาไปหาหน่อไม้ซั่นบ่
ไปเห็นหน่อไม้ซะก่อนนี่เอาหน่อไม้ซะก่อน
โอ้
หน่อไม้ก็มีแต่หน่อเขียวๆนี่น่ะหักมาหักมาหักมามาพ้อป่าบักแตงโมที่บาดนี่
<laughs>
ได้เห็นบักแตงโม4หน่วยเอาไป4หน่วยว่าซั่น
อืม ปู่ว่าน่ะ
ก็เลยว่าเอ้าบักแตงโมมันตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าแตงโมมันเป็นศูนย์นะแต่เก่าว่ะ ก็เลยเน้น40โลดจังซี่นะ เพราะว่า เฮาก็มักอยู่แล้ว40น่ะเลขอยู่นี่
มัก40
มัก40
ที่ไปที่มาของการมัก40มันเป็นหยังคือได้มักเป็นได
เพราะว่าฝัน พ้อหน่อไม้หรือฝันพ้อแตงโมใดมันอยากแม่นจังซี่นะ
อ๋อก็เลยมั่นใจ
ที่ไปที่มาของมัน ก็เลยมั่นใจ
อ๋อ
40นะ
ก็เลยว่านี่ล่ะติ
นี่ล่ะเลขก็สิมาแค่นี้ให้มันมานะ
เนาะ แต่ว่าสำหรับเลขวิ่งของคุณตานี่บ่เคยพลาดดีเนาะ
บ่พลาดวิ่ง
บ่พลาดจักเที่ยแต่ว่าอันจับคู่นี่มีพลาดแน่เนาะ
จับคู่มีพลาดแน่
คันย่ามาให้เขียนเป็นตัวคือบ่พลาดเลย
คือบ่พลาดเลขวิ่ง
แต่ว่าคันปู่มาจักสิเป็นใด แต่ว่าส่วนใหญ่นี่สิเห็นปู่บ่
ก็เห็นหางเที่ยก็เห็นหางเที่ยก็บ่
เห็นแล้วบัดนี้เป็นใดระหว่างปู่กับย่าคันมาหาคุณตา
คันมาหายามใดเพิ่นก็อยากบอกจังซี่ล่ะเพิ่นให้ปัญหาจังซี่ล่ะเพิ่นบ่ให้ตัวตรงจักเที่ยนะ
เนาะบ่คือย่าแม่นบ่
เพิ่นอยากให้เป็นปัญหา
คันย่านี่คือมาให้เป็นตัวแดงครึ่งเลย
คันยาก็ให้เป็นตัวแดงคือเขียนใส่องค์นะ
นั่นล่ะ คันปู่นี่
ปู่อย่าเพิ่นให้ปัญหา
ให้เป็นปัญหา
ปัญหาให้เฮา
อ๋อ
ตีเบิ่งเอา
บ่คือกันนี่เนาะ แต่ว่าคันปู่คันมาหายายนวล คุณแม่นวลนี่สิให้เป็นโต แม่นบ่
เออ
คันมาหาคุณตาสิให้เป็นปัญหา
สิเป็นปัญหา
คันย่ามาหาเพิ่นให้เป็นโต
เออ
คันไปหาคุณแม่นวลเพิ่นให้ปัญหาคือกัน
เออ
เออ แปลกเนาะ สลับกันเนาะ
แต่ว่าเพิ่นเลี้ยงเพิ่นซุมื้อเด้อยู่นี่
บ่
เลี้ยงซุมื้อ
บ่
เลี้ยงอยู่ศาล
ข้าวหวานบ่ค่ะ
เลี้ยงอาหารการกิน เลี้ยงอีหยังล่ะ เลี้ยงซุมื้อ
โอ้ จัดสำรับบ่ค่ะ
สำรับมื้อวันศีลวันพระจั่งซี้ก็บ่ให้ขาดเพิ่นจักเทื่อ ไต้ธูปไต้เทียนหา
อ๋อ
คารวะเพิ่นตลอดนะ
โอ้ บอกเพิ่น
เพราะว่านาเฮานี่เป็นนาหัวสูกแม่นบ่ สูกหญ้าปัดเนี่ย สูกหญ้าปัดปู่ดำเนี่ย เพิ่นสิก็สิเที่ยวอยู่นี่ แม่นกลางค่ำกลางคืนหยังก็ซ่าง เฮาก็พอได้อาศัยเพิ่น
อ๋อ
บารมีเพิ่นจั่งซี้ ผู้เพิ่นพาเฮ็ดพาสร้างมาแต่ก่อนเออ
อ๋อ ค่ะ เพิ่น เฮากินหยังก็ให้เพิ่นกินนำ
ให้เพิ่นกินนำ จั่งซี้นะ บ่ เฮาบ่ลบหลู่นะ
อ๋อ คือยามเฮากินข้าวกินน้ำจั่งซี้ เฮาก็หาจัดเป็นสำรับจั่งซี้บ่ค่ะ
เออ จัดเป็นสำรับ ยามให้ ยามสิอยู่สินอนนี่ เฮาก็ไหว้ก็หยังหา
เฮาก็บอกเพิ่น เว้ากับเพิ่น
เว้าเพิ่น
อ๋อ ค่ะ
มันก็บ่แน่แนวเฮาบ่เห็นตัวเนาะ
จ้ะ
เฮาก็
ไม่เชื่อ อย่าลบหลู่
เออ บ่เชื่อเฮาก็บ่ลบหลู่ แต่ว่าเฮาก็บ่เห็นตัวเฮาก็
ค่ะแต่ว่าก็คันขอหยังก็คือได้ดัง คือจั่งเฮาเว้าจั่งซี้บ่ค่ะ
ก็ได้ เออ
อ๋อ เพิ่นก็เบิ่งก็แยงจั่งซี้บ่ค่ะ
แม่น เอา
อ๋อ เอาบ่
นี่เอาเลข เว้าพื้นเลขพ่อตามูลเนาะ งวดนี้เนาะ 16 กรกฎาคม 67 นี่ นี่ เอฟซีเอ้ย วิ่ง 0 เด้อ วิ่ง 0
วิ่ง 0 มั่นใจปานใดค่ะ
มั่นใจ
จับเทิงๆ ให้แน่ค่ะ จับหัว โอ้ แม่นแม่น
มั่นใจ
แม่น เพราะว่ามันปิวแหมค่ะ มันบ่เห็น นั่นละ นั่นละ มันปิว แม่นแล้ว ค่ะ
อ๋อ
เอ้า บาดนี้ ฝนก็สิมาไล่เฮาเรื่อย เฮ็ดให้เฮาตื่นเต้นอยู่เรื่อยอยู่ ฝนก็ได้ ค่ะ
นี่ล่ะเลขพ่อตามูลเอฟซีเบิ่ง
ค่ะ
แล้วก็ให้ไปเสี่ยงเบิ่ง
ค่ะ เป็นแนวทางเนาะตาเนาะ
เป็นแนวทาง
ค่ะ
ผู้มักก็จัดหนักๆ ไป ผู้บ่มักก็แล้วแต่เพิ่น
ค่ะ
ดวงไผดวงมัน ขึ้นอยู่กับดวงคือเก่าหั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นสิบอกคักๆ เพิ่นบ่มักนำเพิ่นก็บ่ซื้อคือเก่า ว่าเพิ่นเลขน่ะ
ค่ะ ค่ะ
แม่นบ่
แม่น
เป็นไปจั่งซั้นคนเฮา
อยู่ที่
แต่ว่าของพ่อตามูลได้จั่งซี้
ค่ะ
เอาแต่เอฟซีสิมักนำ หรือบ่มักก็แล้วแต่
ค่ะ แต่ว่ามั่นใจแม่นบ่
แต่ว่ามั่นใจเนี่ย
ค่ะ
มั่นใจ
16 กรกฎาคม 2567 วิ่ง 0 ค่ะ เลขคุณตามุ่นเนาะค่ะ
วิ่ง 0 ตัวเดียว
ค่ะ
โดดๆ เลยเนี่ย
ค่ะ ฟันไปที่ 40 ค่ะ แต่ว่าคุณตาให้ 70 กับ 40 เนาะ
40 เออ
แต่ฟันไปที่ 40 คันสามตัวก็คือ
740
740 เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
ค่ะ เอา ชอบกะจัด ขัดกะผ่านเด้อค่ะ อันนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะ บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆ ทั้งสิ้นค่ะ อันนี้ก็ฝนกะไล่เฮาเนาะ เทิงโลกา เจ๊อูก็ไป โอ้ย เอิ้นเพิ่น เพิ่นได้เซาโลกาเนาะ ขอเวลา
นี่ล่ะ
10 นาทีเนาะค่ะ เพิ่นก็มาคือเก่าล่ะค่ะ เพิ่นอยากให้คุณพ่อคุณแม่เอฟซีได้มีโชคมีลาภเนาะค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขออำลาพาจากค่ะ ขอขอบคุณคุณตามุ่นหลายๆ ค่ะเนาะ ที่มาให้แนวทางเนาะ ค่ะ สวัสดีค่ะ